ยังทรมานชีวิตคนไม่หยุดไม่เลิก ยังหาวิธีที่จะทำให้เขายอมจำนนต่อความโกหก ใส่ร้ายป้ายสีของคนอื่น ทำลายชีวิตเขาทุกวัน วันนี้ก็ทรมานเขา รู้ว่าเขาไม่ได้นอนมาตั้งหลายวัน ทำให้เขาไม่ได้นอนเลย ความชั่วที่พวกคุณทำกับชีวิตคนหนึ่ง ทำให้แม่เขาต้องลำบากด้วย ไม่มีความละอายแก่บาป ยังมีหน้ามาเย้ยหยันเขา รู้ว่าทำลายชีวิตเขาอยู่ ปกป้องคนชั่วทำลายคนดี ทารุณกรรมเขาไม่หยุดไม่สิ้น ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรครอบครัวตัวคุณและตัวคุณเอง ชีวิตเขากับแม่เขาถูกกลั่นแกล้งมาตั้งแต่ต้น พวกคุณเองที่ยังไม่รู้ความจริงว่ากำลังช่วยคนชั่วที่แท้จริงอยู่